กับผมนายร้อยเจวัฒน์สมบูรณ์ชั้นปีที่สามปสสหนึ่งเลขที่ยี่สิบสองครับ หมวดหนึ่งจัดลูกขบวน หมวดแถวตอน ปฏิบัติ หมวดหนึ่งเคลื่อนที่ไปด้านหน้า หน่วย
หมวดมีอะไรครับ
ผมจะนำผมจะนำทีมไปตรวจจุดรวมพลและแนะนำวิทยุและพลระวังป้องกันไปด้วย ถ้าหากสิบนาทีผมไม่กลับมาให้ให้วิทยุตามและส่งคนไปตาม ถ้าหากมีการปะทะให้ถอนตัวไปยังจุดรวมพลขั้นต้นทราบครับหนึ่งสองสามสี่ห้าตามข้าพเจ้า ตัวนี้เป็นจุดรวมของเรา ดูแล 12นาฬิกา ดูแล9นาฬิกาดูแลป้องกัน3นาฬิกามีคนดูแลนะ
บอกว่า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งงานเราจะตามกันคนเหลือมาสมทบตามบอกว่าเขาบอกว่าเออ
ก็แรงตัวก่อน แล้วก็บอกว่ามารับที่เหลือไปลงพลแล้วก็รหัสพักผ่อนของเรา
หยุด ยกปืนขึ้นก้าวข้างหน้าสามก้าวไป
ผมนักเรียนร้อยภูเบศรทรงสุรเวช
มาทำอะไร
มารับกำลังพลที่เหลือกลับไปรวมพล
อามทอง
จากดาว
ถึงเข้ามาได้
ตามข้าพเจ้า
เอาครับเจ้า
หยุดยกปืนขึ้น เป็นใครกับผมนักเรียนร้อยภูเบศรทรงสุรเวช
ทำไม
นำกำลังพลที่ที่เหลือมารวมพล
อามทอง
จากดาว
มาได้
ต่อไปจะเป็นการจัดความเร่งด่วนเร่งด่วน ให้ทวนตามข้าพเจ้าหนึ่งจัดยามพอเหตุ
หนึ่งจะยางวางเหตุ
สองมอบเขตการยิง
สองเอาเขตกันยิง
สามวางอาวุธยิง
สามเอาอาวุธยิง
สี่ขุดหลุมบุคคล
สี่กุลุมคุณ
ห้าวางการติดต่อสื่อสาร
ห้ามาติดต่อสาร
หกตั้งศูนย์รบ
หกตั้งสุรบ
บรรจุกระสุนห้ามไกล
บรรจุกระสุนน้ำไกล
เจ็ดรับอาหารติดตัวหนึ่งมื้อ
เจ็ดละมาติดตัวหนึ่งมือ
แปดเติมน้ำเต็มกระติก
แปดตัวนั้นในเด็ก
เก้ารับตึงเครื่องแต่งกาย
เก้าเราตึงกันไกล
สิบพักผ่อนพอสมควร
สิบพักผ่อนพอสมควร
นำกำลังเข้ามาแนวประสาน
นำกำลังเข้ามาแนวประสาน
หนึ่งหยุดยิงอ่านต่อหนึ่งหยุดยิงน้องป้องกัน
หนึ่งหยุดยิง ระวังป้องกัน
สอง
กำลังพลหมวดหนึ่ง
อ่านอ่านทั้งหมด
แจ้งนามขนาดเวลาภารกิจ ขอทราบภูมิประเทศข้าศึกเครื่องกีดขวางและแผนการยิง
เรียบร้อย